รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการสอดรู้นะครับ รายการที่จะพาทุกคนไปเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจในสังคมของเรา และในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางกันมาที่บ้านหาดเสี้ยว ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่นี่มีงานประเพณีที่เป็นงานประเพณีระดับชาติเลย นั่นก็คือแห่ช้างบวชนาคหาดเสี้ยวนั่นเอง แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้พามาดูเรื่องของงานประเพณีนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาหารพื้นถิ่นประเภทหนึ่ง นั่นก็คืออาหารที่มีชื่อว่าโถเถ อาหารชนิดนี้นะครับจะเป็นอย่างไรหลาย ๆ คนคงจะไม่เคยรู้จัก ยังไม่เคยได้รับประทานวันนี้จะรู้จักไปพร้อม ๆ กับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าพี่นั่งกันนะครับ ตอนนี้รอเราอยู่แล้วไปพบกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับโถเถเป็นอาหารประจำถิ่นของที่นี่นะครับศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยและที่นี่เนี่ยเราอยู่กันที่ตำบลหาดเสี้ยวนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเจอพี่ชายคนหนึ่งที่วันนี้เนี่ยพี่ชายคนนี้แหละจะพาผมเนี่ยไปดูเรื่องราวของความภาคภูมิใจคนที่นี่กัน ผมอยู่กับพี่นั่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมะเดี่ยวครับ เจอกันอีกแล้ว
เออ เจอกันอีกแล้วนะฮะแน่นอนพี่นั่งตอนนี้ทำอะไรอยู่และก็เห็นบอกว่าอยู่ที่นี่ก็คือมีความภาคภูมิใจกับคนที่นี่ไม่ไปไหนแล้ว
อ่า ใช่ครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะครับในตำแหน่งผู้ช่วยนักการศึกษา
อ่ะ ครับ
ซึ่งจะดูแลเกี่ยวกับงานประเพณีวัฒนธรรมกีฬานันทนาการทุกอย่างที่เกี่ยวกับในพื้นที่ของหาดเสี้ยวของเรา
ครับผม
ในหาดเสี้ยวเนี่ยมีสิ่งที่เราได้ได้ศึกษาค้นคว้าอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับผม
และสิ่งที่ชอบคือเรื่องของผ้าเรื่องงานประเพณีวัฒนธรรม
อืม
และเสียงที่ดังๆอยู่นี้
อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกเลยว่าเป็น
อ่า
signature ของที่นี่เพราะอะไรรู้ป่ะฮะ
อือฮึ
เห็นบอกว่าเหลือแค่หนึ่งเดียว
อ่าใช่
ของที่นี่ด้วยเราอยู่กับอาชีพอะไรครับตรงนี้
ใช่ มันเป็นสโลแกนของที่นี่ครับ ว่างจากการทำนาหญิงทอผ้า
ครับ ครับผม อืม
ชายก็ต้องตีเหล็ก
ตีเหล็ก
อ่าตีเหล็ก
หรือตีมีดเนี่ยถูกต้องไหมครับ
ตีมีดถูกต้องครับ
และนี่ที่เราอยู่กับอ่าคนเรียกว่าคุณลุงที่หล่อเหลาเอาการอยู่ตรงนี้เขาชื่ออะไรฮะ
อ่า อ่าเราเราถือว่าเป็นปราชญ์ท้องถิ่นเนาะนะครับเป็นอ่าลุงบุญนะครับกุมารา
ครับผม ครับผม
ซึ่งอายุ เจ็ดสิบแปด ปี มีประสบการณ์มากกว่า
อ๋อ
หกสิบ ปี
ครับ
ในการตีมีดตีเหล็ก
อะฮะ
ซึ่งพื้นที่ดั้งเดิมของคุณลุงเนี่ยจะมีอยู่จุดบริเวณหน้าบ้านของตัวเอง แต่ด้วยด้วยมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ต้องมีการ
อือฮึ
อ่าขยับขยายพื้นที่ณตอนนี้ก็คือจุดสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้ก็คือได้ได้สถานที่ที่เหมาะสมกับบริเวณบ้านของคุณลุง
ครับ แล้วทำไมคุณลุงเองเนี่ยเขาถึงยังคงยึดถือถึงอาชีพที่เป็นการตีเหล็กหรือว่าตีมีดแบบเนี้ยให้เขาแบบโอ้โฮส่งต่อถึงลูกหลานมันจะมีคนมารับทอดไหมสืบทอดไหม
มันมันเป็นอะไรที่ฝังลึกในตัวเองแหละผมว่าคนเรามีความชอบเมื่อความชอบปุ๊บอยู่ในตัวต่อให้คุณทำอย่างอื่นมาก็ช่างอย่างน้อยต้องต้องกลับมาหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบฝังอยู่ในใจและคุณลุงเองเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในฝังรากลึกของตัวเองแล้ว
อืม ครับ ครับผมอืม ครับ
ในการตีมีดในการทำมีดซึ่งอ่าลูกค้าหลายๆคนที่สอบถามมาเนี่ยไปหาที่อื่นมาแล้วเนี่ยไม่ถูกใจคุณลุงคุณลุงด้วยด้วยของของละเอียดด้วยความละเมียดแล้วก็ความใส่ใจเหมือนกับใส่
อ๋อ ครับ ครับ
ใส่วิญญาณของตัวเองครับเข้าไปในการตีมีดแต่ละครั้งแต่ละครั้งทำให้มีดนะมีความคมแล้วก็มีความสวยงาม
อืม ครับ อา พิเศษกว่าที่อื่น
พิเศษใช่ด้วยการใส่ใจของตัวเอง
พี่นั่งความพิเศษของมีดที่นี่ที่มีการตีออกมาด้วยระยะเวลาผมเชื่อว่าใช้ระยะเวลาแน่นอนมันพิเศษกว่ามีดที่อื่นยังไงในมุมมองของตัวพี่นั่งเอง
ใน คือมันเป็นเรื่องเรื่องเล่าของของความส่งต่อมาจากบรรพบุรุษเนาะว่าที่บอกว่างจากการทำนาหญิงทอผ้าชายตีเหล็กดังนั้นน่ะสุภาพบุรุษที่ที่ถือว่าเป็นแบบแมนมากอะไรเงี้ยคือผู้หญิงต้องหมายปองเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องมีตัวเนี้ยสามารถตีมีดตีเหล็กเพื่อเอาไปประกอบอาชีพหรือว่าทำเคียวเกี่ยวข้าวให้กับสุภาพสตรีที่ชอบได้อะไรประมาณนี้
อืม ครับๆอืม ครับผม ครับ อา ครับ อ๋อ คือเหมือนว่าเป็นความสามารถพิเศษเวลาที่แบบว่าเขาจะเลือกคู่ครองกัน
อือฮึ อือฮึๆ
ถ้าเปรียบเสมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งคือจะต้องมีความโดดเด่นทางด้านของความสามารถตรงนี้
ใช่ ใช่ๆ
และคุณลุงเอง
โอ้โฮแบบนี้
ก็เป็นที่หมายปองผมใช้คำนี้ไหมที่หมายปอง
ที่หมายปองอานั่นน่ะต้องแอบถามคุณแม่ก่อนนะ
แต่ว่า คุณแม่อยู่ไหนนะที่จริงผมเห็นคุณแม่เนี่ยเดินอยู่บริเวณรอบๆนี้คือเขาก็ใช้ชีวิตดในช่วงบั้นปลายอย่างมีความสุขผมพูดถูกไหมครับ
<chuckles> อะฮะ อาๆๆ มีความสุขแน่นอนนะครับ
อืมคุณลุงเองเนี่ยมีดที่ทำออกมาหรือมีการตีออกมาอย่างความตั้งใจแบบเนี้ยมันต้องมีการส่งขายหรือว่าทำตามออร์เดอร์ยังไงบ้างครับพี่นั่ง
ก็จากจุดแรกๆก็มีมีเอ่อคือตามวิวัฒนาการเนาะ
ครับ
แรกๆมันมันยังไม่มีมีดที่ขายในท้องตลาดเราก็จะมีเหล็ก
อืม ครับ
ให้ให้คุณลุงมาตีเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะ
ครับ อา
คุณแม่เองก็จะช่วยในการสูบสูบลมเพื่อให้เป่าลมให้
คุณผู้ชมครับคุณแม่อยู่ตรงนี้ผมอยากให้คุณแม่มานั่งอยู่กับผมตรงนี้นิดหนึ่ง
อามาคุณแม่มา คุณแม่ก็จะเป่าช่วยเป่า
นี่คืออีกหนึ่งสาวสวย
ช่วยเป่าลม <chuckles> อ่าคุณแม่ถ้าถ้าถ้าเป่าลมท่าไงถ้าถ้าสูบลมท่ายังไงนะต้องมีช่วยกันสูบใช่ไหมอ่าคุณแม่สูบปุ๊บคุณพ่อก็ต้องเป่าเพื่อให้ถ่านนะครับมีความแรงความร้อนเพื่อให้เหล็กอะมีมีการหลอมละลายเมื่อเมื่อแดงได้ที่ปุ๊บคุณลุงก็ใช้จังหวะในการตีในการตีไม่ใช่ว่าตีแบบรัวๆๆนะจะมีจังหวะเรื่อยๆ
<laughs> ยังไงนะคุณแม่ อย่างงี้เหรออืม อื้อฮือ ครับ อืม อ๋อ ต้องมีจังหวะปึ๊ก
อ่า
ปึ๊กให้สม่ำเสมอแบบนี้ด้ว่ย
ใช และบางจังหวะคุณแม่ก็ช่วยในการตีเพื่อให้ปลายมีด
อืม อืม
ตีแม่เนี่ยแม่ตี
เนี่ยแหลมแหลมอ่า
คุณแม่แล้วคุณแม่ชอบอะไรในตัวคุณพ่ออะ
อ้าวแล้วเริ่มถามแล้ว <laughs>
ถึงเรียกคุณพ่อผมถามหน่อยสิ
ก็คนซื่อสัตย์อะเนาะ
อ
เอ อ
รักกันจริงๆอ่ะ
ต้องมีความซื่อสัตย์
จ้า
อืมแสดงว่าคุณแม่มองเล็งเห็นถึงตรงนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์แม่จะเป็นคนเก็บ
อา
นี่
นี่เอาตัวอย่างแม่นี่นะ
<laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้เห็นไหม เห็นไหม
จะบอกให้
เห็นไหม เห็นไหม
เนี่ยเขาไม่เคยยุ่งเลยเรื่องเงินเรื่องทอง
เงินทุกบาททุกสตางค์
เออเออ
คุณแม่เก็บคนเดียว
อะฮะ
แสดงว่าเขาก็เป็นผู้ชายในอุดมคติของใครหลายๆคนเนาะถ้าอยากจะได้มาแบบว่า
ใช่เออ เออ เออ
มาเป็นผู้นำครอบครัวก็จะต้องเป็นผู้ชายแบบนี้
ใช่เลย
คุณผู้ชมเราต้องภาคภูมิใจในตัวเราเองรวมไปถึงวันนี้ผมมาด้วยความภาคภูมิใจที่ได้มาเห็นคุณลุงได้มาเห็นคุณป้ายังคงรักในอาชีพที่ทำมาตั้งแต่สมัยโอ้โหบรรพบุรุษอะสืบทอดต่อกันมาคุณลุงคุณลุงจะไม่หันมาโชว์ความหล่อทางนี้บ้างเหรอ
ใช่ <chuckles> หันหน้ามาแป๊บหนึ่งครับ
หันมา
อา
หันมาหาผมสักนิดนึงคุณลุงสวัสดีครับนี
อาแอบ <chuckles> สวัสดีครับ สวัสดี่ครับแอบแอบนินทาแอบนินทาแบบเผาขนเลยใช่ไหม <chuckles>
นี่ก็เป็นคุณลุง แอบนินทาแบบเผาขนเลยคุณลุงเมื่อสักครู่เมื่อกี้แอบทุบอะไรตีอะไรผมขอดูผลงานชิ้นเมื่อสักครู่หน่อยได้ไหมครับอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ตีมีดตีมีดตีมีด อา
เนี่ยมันกว่าจะได้มาสักด้ามหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาเลยใช่ไหมคุณพ่อ
หนาๆเลยใช่ไหมครับ
หนา ๆ อา อยู่ใน อา อยู่บนไฟนี่เลย อยู่ในเตา
คุณลุงเบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
<chuckles>
ว่าประมาณไหนเนี่ยที่ตีลงไปนะลองยกเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยดิ
กล้ามไม่กล้ามขนาดไหนลูก
ลองเบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
สี่ คนน่ะ <chuckles> อา
นี่นี่นี่ลูกสี่คนอ่ะอ่ะคุณผู้ชมดู
อา เหรอเนี่ย โอ้โฮ
เนี่ยแข็งแรงขนาดไหนดูด
อายิแล้ว เอาอายไหม <chuckles>
อายเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมผมจะได้มีโอกาสลองไปตีสักสักสองสามทีแล้วกันอยากรู้ว่าน้ำหนักที่คุณลุงแบบถ้าสมมติมีคนอยากจะมาเรียนคุณลุงเปิดโอกาสไหม
อาๆ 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 อะฮะ เปิดโอกาสเมื่อกี้คุณแม่บอกแล้วว่า
สำหรับใครที่สนใจ
มาเลย
น้องมาเลยเนาะแม่เนาะ
พร้อมพร้อมรับเปิดรับโอกาส
มาเลย
ขอให้มา
ทุกคน อะฮะ
ใช่
อยากแค่พูดคุณผู้ชมครับมาร่วมสืบสานมาร่วมต่อยอดยิ่งคนในพื้นที่เนี่ยยิ่งดีเลยคุณ
ใช่
ใช
จะได้รู้สึก่ภาคภูมิใจด้วยเนาะ
ให้เด็กขยันขยันนะเนาะสมัยนี้ที่คนเขาไม่ทำงาน
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ประโยคที่ว่าว่างจากการทำนาหญิงทอผ้าชายตีเหล็ก
อืม หญิงทอผ้าชายตีเหล็ก
ยังคงอยู่กับคนที่นี่สืบไปนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปลงมือลงแรงกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่นั่ง
อื ม อือฮึ
พาผมเข้าไปดูกันสิว่าอาหารที่เป็นอาหารของคนประจำถิ่นโถเถใช่ป่ะหรือข้าวโถเถเนี่ยที่นี่จะเป็น
โอเคๆ
บ้านเบอร์บ้านกันเลย
อย่างไร นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชม
ไปบ้านไปฝั่ง ไปฝั่งเขนอ
อย่า
ไปด้วยกันไหมฮะ
เออ <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะครับ
ครับ ไปกันครับ
คุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่บ้านต้นเรื่องหรือว่าที่เขาประกอบอาหารหรือว่าโถเถนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้ผ่านกับสถานที่ที่สำคัญเลยนะครับของบ้านหาดเสี้ยวนั่นก็คือเราอยากมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนพี่นั่งสถานที่แห่งนี้เรียกว่าอะไรครับ
วัดหาดเสี้ยวนะครับ คือวัดตรงนี้ครับเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชน
ครับ
ซึ่งเป็นวัดเริ่มต้นของชาวชุมชนหาดเสี้ยวที่ร่วมกันก่อสร้างขึ้นมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา
อืม ครับผม อืมที่นั่งเราเห็นเลยว่าจากที่เราได้มีโอกาสอยู่ในพื้นที่
ครับ
นะครับ เราจะเห็นถึงความสุข และก็รอยยิ้มของคนที่นี่เลยที่เขามีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย
อือฮึ
และก็มีความสุขในทุกๆ ครั้งที่เขาได้มาพบเจอพบปะกัน
ใช่ๆ
อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่านิสัยใจคอของคนที่บ้านหาดเสี้ยวเลยหรือเปล่าครับ
คือ เอ่อ ที่นี่อะโดยพื้นฐานที่นี่เองเขา เขาถือว่าตามพอมีพออยู่พอกินเนาะ ตามอัตภาพ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่จิต จิตใจโอบอ้อมอารีครับ
ครับ
เอ่อ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อก่อนเนี่ยการ
อืม
การเป็นเครือญาติข้ามฝั่งกันเนี่ย เขาจะมีการทำอาหารทำขนม
ครับผม
แล้วเสร็จปุ๊บพ่อแม่ก็จะบอกว่าอันเนี้ยไปฝากคุณย่าคนนี้ไปฝากยายคนนี้
อืม
ไปฝากป้าคนนี้แล้วก็เราเป็นเด็กเราก็ถ้ารับสารมาแล้วก็ข้ามปั่นจักรยานข้ามมาแล้วก็เอามาเอากับข้าวนะหรือว่าขนมนะมามอบให้กับญาติๆแถวนี้เหมือนกับเรารู้ว่าเนี่ยคุณเนี่ยคือลูกหลานยายคนนี้
ครับ อือฮึ ครับ อ๋อ ครับ
อ่าตาคนนี้นะแล้วอันนี้คือลูกหลานของคุณนะอะไรแบบเนี้ยเหมือนการแลกเปลี่ยนด้วย
ครับผม มันก็เกิดเขาเรียกว่าเป็น community หรือเป็นสังคมของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ใช่
คนก็จะรู้จักกันเป็นวงกว้าง
รู้จักกัน ใช่ครับ ช่วงนั้นอยู่
พี่นั่งพูดถึงในวันที่ เจ็ด เมษายนน่ะอันนี้ถือว่าเป็นงานประเพณีที่เขาดึงลูกหลานที่อาจจะไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง
อือฮึ อะฮะ
ได้กลับมารวมกันไหมฮะ
ใช่ๆโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกหลานเป็นผู้ชายเนี่ยเขาที่เนี่ยเขาจะบวชสองครั้งด้วยกันเขาบวชเป็นบวชเณรครั้งหนึ่งอายุประมาณสิบสามปีขึ้นไป
อืม ครับ อืม ครับ
กับบวชพระคือยี่สิบปีขึ้นไป
อือฮึ
ในการบวชแต่ละครั้งต้องเป็นการรวมญาติอยู่แล้วอ่าการเรียกญาติรวมญาติเพื่อมาร่วมกันในการทำกองบุญกองบวช
อ๋อ ครับ ครับ
ในการจะเตรียมเรื่องของอาหารการกินเรื่องของต่างๆนานามากมายเลย
ครับผม มันก็เลยกลายเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นความภาคภูมิใจด้วย
ใช่
นั่นก็คืองานแห่ช้างบวชนาคปกติที่นี่ก็จะเป็นชาวไทยพวน
อะฮะ ใช่ครับ
ก็จะเป็นแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวแบบนี้เป็นงานประจำปี
ใช่ใช่เลยใช่เลย งานประจำปีจัดทุกปีครับโดยเฉพาะเรื่องของการเครื่องแต่งกาย
ทุกปี อืม ครับ
ที่เนี่ยเหมือนแคทวอล์กเลยนะ
เออ
อ่าผู้หญิงทุกคนรู้ว่าลูกตัวเองจะบวชฉันทำไม่ได้ฉันจะต้องไปจ้างยายคนนี้ทอตรงส่วนนี้ยายคนนี้ทอตรงนี้สวย
ครับ ให้มารวมอยู่ในตัวนาค
อ่าให้ไม่ให้ดูตัวตัวแม่ก่อน
ตัวแม่ก่อนความสวยก่อน
อ่าตัวแม่ตัวมัมก่อนเขาให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ก่อนแล้วก็ตอนนั้นเข้าไปของคุณพ่อคุณพ่อก็เรื่องของผ้าขาวม้าเรื่องต่างๆให้แต่งตัวสวยงาม
ครับผม อืม ครับ
ส่วนของตัวนาคเองเนี่ยเขาจะมีเครื่องเครื่องที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะที่อื่นเริ่มเห็นแล้วว่าหลายๆพื้นที่เขาจะนำช้างมาร่วมบวชด้วยแต่ที่เนี่ยมีความแตกต่างอย่างที่บอกว่ามีเครื่องแต่งกายนุ่งผ้าม่วงผ้าไหม
ครับ อืม ครับ อา ครับ คืออยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสแล้วคุณจะรู้เลยว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งความสุขเลยของคนที่นี่
ใช่ครับ
แล้วมันส่งผ่านความสุขไปถึงทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะครับอา
ใช่เลยครับ
พูดถึงเรื่องของข้าวโถเถหรือว่าขนมโถเถ
อืมอืม
หรือโถเถที่เรากำลังจะไป
อืม ครับ
เราจะได้พบกับใครบ้างที่นั่น
อ่าจะเป็นต้นตำรับเนาะแต่เป็นเจนที่สอง
ครับผม อืม
ส่งต่อกับเจนที่สามเพื่อเพื่อเป็นการส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดซึ่งกันและกันเราไปดูกระบวนการในการทำ
ครับ อา ครับ
คุณเขาเรียกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงคุณป้า
ครับ
และตายายด้วยกันเนาะอายุเจนประมาณเจ็ดสิบกว่าละ
ครับ อืม
ตากับยายสองคนเนี่ยช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกด้วยด้วยอาหารเหล่านี้
อืม
และก็บรรยากาศแบบบ้านๆ
ครับ ครับผม
อืมไม่แน่นะมาเดี๋ยวลงไปสัมผัสไปขยำไป
น่ารักแน่นอนยังไงครับ เออเดี๋ยวลองไปดู
ไปบีบไปนวดหรือว่าไปลองดูว่า
ใช่
กว่าจะได้หนึ่งแผ่นเนี่ยมันใช้เวลานานขนาดไหนอ่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมครับ
อ่า
เดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปพบกันเลยกับข้าวโถเถอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
ไปเลยครับ
บ้านหาดเสี้ยว ตำบลหาดเสี้ยว เขตเทศบาลตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัยในจังหวัดสุโขทัยมีความเป็นอยู่คือเป็นลักษณะ ของกลุ่ม ไทยพวนนะคะ เป็นชาติพันธุ์ที่มาจาก ฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนประเทศลาวนะคะ แต่ทีนี้วิถีชีวิตของคนที่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องราวของการบอก ของความเป็น ชนที่สืบสายความเป็น อนุรักษ์ วิถีชีวิตวัฒนธรรมก็คือปลูกฝังให้คน รู้จัก เคารพความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ประดิษฐ์เครื่องใช้ไม้สอยของตนเองก็จึงมีที่เรื่องราวของที่ว่าหญิงทอผ้าชายตีเหล็กนะคะ ผ้าทอนี่ก็จะมีในเป็นเรื่องราวของผ้าทอที่เป็นในเรื่องของผ้าทอที่สวมใส่เป็นชีวิตประจำวัน โถเถนี่นะจริงๆแล้วโถเถเนี่ย ฉันเชื่อมั่นว่าภูมิปัญญาของ ของรุ่นสู่รุ่นนะตั้งแต่ก็คือว่าเขาจะมีการทำเส้นขนมจีน เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่มีการลักษณะที่ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ ทุกบ้านจะรับประทานหรือมีงานต้องทำกันเอง แล้วโถเถเนี่ยจะเป็นแป้งที่มาจากแป้งที่ไปทำเส้นขนมจีน แล้วก็มา พัฒนาปรุงแต่งนิดหน่อย แล้วก็มีในเรื่องของย่างปิ้งย่างหรือทอดนะ แต่ที่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ ข้าวโถเถเนี่ยจะนิยมรับประทานกับ น้ำยาขนมจีน ซึ่งอร่อยมากนะคะ เป็นเรื่องของภูมิปัญญาที่ทำให้ลูกหลานได้รับประทาน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางมากับจุดที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้เลย นั่นก็คือโถเถ
ครับผม
พี่นั่งมันคืออาหารประเภทไหนยังไงทำความรู้จักให้คุณผู้ชมได้รู้จักไปพร้อมๆกับผมนิดนึง
มันจะเป็นระหว่างกึ่งระหว่างอาหารว่างเนาะเขาเรียกอาหารว่างแล้วกันเพราะว่าเป็นสามารถรับประทานอย่างกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวได้หรือว่าถ้าเรากินเยอะๆก็ถือว่าเป็นอาหารที่มันอยู่ท้องได้อย่างหนึ่ง
ครับผม อืม ครับ จานหลักได้เลยอืม
ได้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 เหมือนกันได้เหมือนกันแต่ส่วนมากเขานิยมทำทำช่วงเทศกาลก็เป็นชิมกันเล็กๆน้อยๆกินเล่นภายในครอบครัวประมาณนี้มากกว่า
อ๋อจะ ครับ อืมที่จริงแสดงว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยมันเป็นอาหารที่บ่งชี้ถึงความเป็น รากเหง้า
อือฮึ
ภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษผมพูดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ คืออ่าประหนึ่งว่าเหมือนกับอ่าถ้าเป็นช่วงกิจกรรมโดยเฉพาะในช่วงของงานงานบุญหรือช่วงของงานกำฟ้าอย่างเงี้ยในช่วงใกล้เนี้ยชาวบ้านก็จะนิยมทำขนมจีนอ่าขนมจีนทำแล้วก็เอาไปแจกจ่ายตามบ้านตามครัวเรือนและแป้งที่เหลือเนี่ยบางทีเขาก็
อืม ครับ อา อ้อ ครับผม ครับผม
เอามาเหมือนกับเขามีการก่อฟืนอยู่แล้วเอามาทำเป็นแป้งจี่อ่าพอแจ้งแป้งจี่เสร็จปุ๊บเอ๊ะบางคนคิดว่าถ้าเอาไปทอดล่ะมันจะอร่อยไหมแบบไหนยังไงก็ก็ลองมาทอดดู
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ คลุกแล้วมันอร่อยใช่ไหม
แล้วก็คือโอเคเลยใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่จริงแล้วเนี่ยอาหารประเภทนี้เนี่ยตั้งแต่ที่พี่นั่งเกิดมาพี่นั่งได้เจอแล้วเลยหรือเปล่า
เห็นเลยเห็นคือได้ได้ชิมได้กินมาเลยครับคือืเห็นตั้งแต่เรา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 จำความได้ว่ามีประเพณีกำฟ้าปุ๊บเขาจะมีผู้ใหญ่ใจดีอะครับจะมาอ่าทำให้เรากินอะไรประมาณนี้หรือว่าในครอบครัวตัวเองเนี่ยทางปู่ย่าตายายเขาทำขนมจีนเขาจะ
เห็นมาเลยเหรอ อ ม ครับ ครับผม ครับ
จี่แป้งตัวนี้ให้กินแล้วก็จะมีเหลือเขาเหมือนเขาเหลือแป้งไว้แล้วก็
ครับ อืม
บางบางบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาไข่ผสมอ่าให้ดูแล้วมีความนิ่มมีความอร่อยได้รสชาติของไข่เข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อา คือคล้ายๆกับการนำอาหารฟิวชั่นเข้าไปผสมผสานให้เกิดเป็นรสชาติใหม่ๆ
อ่า ประมาณนั้น
แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็น เขาเรียกว่าดั้งเดิม อารสชาติที่ดั้งเดิม
อือฮึ ความดั้งเดิมของของโคเถหนึ่งแป้งหมัก
ครับ อา
อ่าลักษณะของแป้งหมักคือมีออกรสเปรี้ยวอยู่แล้วอ่ามีเปรี้ยวแล้วก็เติมด้วยความเค็มแล้วก็มีความมันเรื่องของมะพร้าวเข้าไปเนี่ยทำให้มีความรู้สึกว่ากินแล้วมีความกรุบกรอบแล้วก็มีความมันอยู่ในตัว
ครับผม อืม ครับ คุณผู้ชมที่จริงอยากให้คุณผู้ชมเองได้มีโอกาสมารับประทานอาหารแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะ ผมเองนี่ก็ค่อนข้างที่จะเดินทางมาเพื่อที่จะได้มาสัมผัสกับรสชาติ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าพูดถึงคำว่าโถเถ ที่จริงโถเถเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปไหมพี่ ก่อนจะมาเป็นชื่อของคำว่าขนมโถเถอะไรแบบเนี้ย
อืม มันเป็นอ่าเขาเรียกเป็นกระบวนการกระบวนการหนึ่งคือเป็นการกรองแป้งโถไปเถมา
ครับ อืม อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าอ่าเป็นการกรองแป้งอย่างเงี้ยอ่าเขาเลยเรียกโถเถ
อืม โถเถ
อ่าฮะ
โถเถโทงเทงอะไรอย่างงี้
อ่าโทงเทงอะไรประมาณนั้นแบบชื่อชื่อเพี้ยนกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเอากระบวนการตรงนั้นนะมาเรียกเป็นชื่ออ่าขนมตัวนี้อ่า
อา ครับผม และ ครับผมฝั่งเนี้ยผมเหมือนอยู่ในฝั่งฤดูหนาว ตอนเนี้ยผมข้างๆไปค่อนข้างฤดูร้อนแล้วตอนนี้นะฮะ
<laughs> ดูดูดู อ่าอ่าอ่า
นี่อยู่กับพี่สาวอีกคนนึง
ใช่ครับ
พี่สาวคนนี้คือถือว่าเป็นทายาท
อ่าเจนที่สามเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สามรุ่นที่สาม
เจนสามแล้วเหรอ เขาชื่ออะไรฮะ พี่สาวคนสวยคนนี้
อ่า คุณดวงรัตน์หรือชื่อรัฐชื่อพี่รัฐครับ
พี่รัฐสวัสดีครับ
อืม
อย่าเอาตะหลิวมาโดนผมนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าหูปุ๊บตะหลิวลอยมาเลย
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะอ่าฮะ
<laughs> คือพี่รัฐเนี่ยก็คือเป็นคนที่สืบทอด
อ่าฮะ
จากคุณยาย คือวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมมากับเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่เหมือนว่าเป็นแบบดาราสาวเลยตอนนี้
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ลง
เขาคือคุณยายอะไรครับ
ลงนิตยสารเอยหรือว่าสารคดีต่างๆครับคุณแม่ออมศรีกากระทิงยืนก่อนได้ไหมเขาปรับกล้องคืนนิดนึงนะอ่า <laughs> แล้วยืนก่อนเลยเขากินอามาอามา
อืม จริงเหรอฮะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราต้องลองมาชิมกันแล้วครับคุณผู้ชม
อ่าฮะ
เพราะว่าแน่นอนตอนนี้พี่รัฐเนี่ยทอดออกมา
อืม
ได้เหลืองกรอบ
ใช่
คือปกติแล้วกรรมวิธีของการที่เราผสมแป้งเสร็จเรียบร้อย ต้องมีการนำมาทอดทั้งหมดหรือเปล่า หรือบางคนเนี่ยผมเห็นแอบไปรีเสิร์ชมา
อืม
มีการปิ้งก็มี
แล้วแต่ความชอบ
อ๋อแล้วแต่ความชอบเหรอครับ
อ่าแล้วแต่ความชอบสูตรสูตรของการทอดกับการปิ้งบางทีมันก็แตกต่างกันนะ
อืม ครับผม
การทอดอาจจะมีผสมเรื่องของมะพร้าวเรื่องของอ่าเกลือเข้าไปแต่ถ้าเป็นแป้งจี่จริงๆเลย
ครับ
original อ่ะเขาจะเอาแบบแป้งตรงนั้นเลย
อะฮะ
มา มาแบแบแล้วก็
เหมือนดันให้มันแบบแบนๆอย่างงี้อืม
อ่าให้มันแบนๆแล้วก็ใช้ใบตอง
ครับ
ใบตองช่วยในการห่อหุ้มแล้วก็โยนไปในใน
ในเตาเลยอ๋อแบบนี้เลยเหรอครับรสชาติก็คือก็คือจะได้แล้วแต่ประเภท
ในถ่านเออในถ่านเลยอืมอืมอืม แป้งจี่ อืมเป็นแป้งจี่นะครับ
อา อาอย่างที่พี่บอกไปว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยส่วนผสมมันไม่ได้มีเรื่องของน้ำตาลมาเกี่ยวข้องเลย
อืม อ่าอ่า
มันมีแค่ตัวแป้งหมัก
อ่าฮะ
และหลังจากแป้งหมักมันก็จะมีในส่วนของมะพร้าวอา
มะพร้าวเพื่อความรสรสมันขึ้นมาอ่า
ครับผมนอกเหนือจากมะพร้าวอีกก็มีเกลืออีก
อ่าเพิ่มเกลือ
รสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงพี่
เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยวมันมัน
อาคุณผู้ชมครับปกติแล้วเขากินแค่ชแผ่นแป้งหรือเปล่าหรือว่าเขามีต้องมีน้ำจงน้ำจิ้มมีอะไรด้วย
อ่า แล้วแต่ความชอบแต่ถือว่าถือว่าเป็น
ครับ
signature ที่นี่นะครับต้องกินคู่กับน้ำยา
อา น้ำยาอ๋ออันนี้คือน้ำยานะคุณผู้ชม
อ่าน้ำยาขนมจีน
น้ำยากะทิหรือว่าน้ำยาปลาช่อนอะไรแบบเนี้ยเหรอครับอาประมาณนี้เลยอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองชิมไปพร้อมๆกันนะครับพี่รัฐปกติแล้วขายยังไงนะแผ่นละยังไงนะ
ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย อืม อืม ระวังร้อนนะคีบเอาอ่าใช่ไหมคีบ
ที่นี่คือขายยังไงครับราคาพี่รัฐ
อ๋อสามชิ้นสิบบาท
สามชิ้นสิบบาทคุณผู้ชมครับ
ถูกมาก
ถูกมาก
อืม
คุณผู้ชมอาเดี๋ยวเราลองชิมนะพี่นั่งพี่นั่งลองพี่นั่งลองก่อนผมแล้วกันที่จริงนะผมพยายามจินตนาการว่ารสชาติที่จริงแล้วมันควรจะเป็นยังไง
จับก่อนนะ ร้อน <laughs> อ่าฮะ เราชิมก่อนนะ
ข้างในมันจะกลวงอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับมีความเบาคือบริเวณรอบนอกเนี่ยมันจะมีความกรอบ
อืม อ่าฮะพองแป้งมันจะพองใช่ไหมเรานึกถึง
เนาะ อืม
อ่าโดราเอมอนไหม
อาเหมือนโดรายากิ
อ่า อ่าแป้งโดเรมอนไงอ่าแป้งโดเรมอนไงแต่ไม่รู้รสชาติของมันเป็นยังไงแต่ของเรามีความรู้สึกมันออกเปรี้ยวๆเค็มๆมันๆ
แบบอย่างงั้นอืม เออ ใช่คุณผู้ชมมันจะมีความหอมของการทอดด้วยนะผ่านกรรมวิธีการทอดด้วย
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
โอ้มันมีความกรุบๆของตัวมะพร้าว
มะพร้าวใช่
อาลองจิ้มกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน
อ่าจิ้ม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 อืมขออนุญาตจิ้มนะ
อุ๊ยอยากให้คุณผู้ชมลองมากินเองอะลองมาชิมกันเองอะมันอร่อยยังไงหรือว่ารสชาติยังไงนี่ถือว่าเป็นการสืบทอด
นี่นี่นี่เนี่ย อือฮึ
ต่อกันมาแสดงว่าคนที่เนี่ยที่จริงก็มีอยู่หลายเจ้าถูกต้องไหมครับที่นั่งอืม
ถูกครับถูกครับแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละเจ้าแต่ทีเนี้ยก็คือเขามี original เรื่องของการค้าขายอยู่หน้าบ้านบ้านก็มีความสวยงามแล้วก็ความเป็นดั้งเดิมด้วยแล้วก็ทุกคนรู้จักแล้วว่าถ้าอยากกินข้าวโค้งข้าวโถเถต้องมาที่นี่อะไรเงี้ย
อืม อืม ข้าวโถเถต้องมาที่นี่นะคุณผู้ชมที่ศรีสัชนาลัยเท่านั้นและต้องมาที่บ้านหาดเสี้ยวด้วย
อืม ใช่ครับ
มาเจอกับพี่รัฐคนสวยก่อนคือต้องบอกอย่างนี้ว่ารสชาติอะ
อืม
พอเรากินเปล่าๆมันก็จะเป็นรู้สึกว่าเป็นแป้งที่จริงจิ้มกับนมข้นคุณผู้ชมครับก็อร่อยเหมือนกันจิ้มกับนมข้นก็อร่อยใช่
อืม อ่ะเป็นเป็นแนวคิดใหม่นะเป็นแนวคิดใหม่นะ
ผมบอกเลยว่าเนี่ยจิ้มกับนมข้นก็อร่อย
<laughs> อ่า
มันจะเป็นรสชาติของแผ่นแป้งที่มีความกรุบกรอบของมะพร้าว
ใช่ ใช่
เลยยิ่งกินร้อนๆแบบเนี้ยอร่อยมากๆพอไปจิ้มปุ๊บผมแล้วคุณจะแบบเปลี่ยนไปกับความรู้สึกที่คุณกินขนมจีนแล้วคุณจะต้องกินกับเส้นขนมจีนคุณมากินกับอันเนี้ยแล้วมันอร่อยมากๆวันนี้เนี่ยอยากให้พี่นั่งเป็นตัวแทนของคนที่รักดีกว่ารักในบ้านเกิดรักในความเป็นภูมิปัญญารักในความเป็นรากเหง้าจริงๆของคนที่นี่และมันก็ปลูกฝังอยู่ในตัวพี่อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ อ่าถูกถูกถูก อือฮึ อือฮึ
อยากบอกให้กับคนที่เขารับชมอยู่ทางบ้านให้เขารู้สึกถึงรักในสิ่งที่พวกเขามียังไงบ้าง
คือผมอยากบอกว่า ท้องถิ่นของตัวเองครับมันมีจุดดีและจุดเด่นของในตัวอยู่แล้วเพียงแค่เราไปค้นหากับมันหรือไปสัมผัสกับมันผมครับโชคดีครับเป็นคนในท้องถิ่นเราจะเดินเราจะเดินเติบโตกับคนในท้องถิ่นเราจะรู้ว่าตรงไหนคือเป็นจุดเด่นตรงไหนที่มีสิ่งที่โดดเด่นของในชุมชนเราเอาจุดนั้นแหละครับมาช่วยกันฟื้นฟูมาช่วยกันส่งเสริมจะทำให้สิ่งดีๆแบบนี้ครับส่งต่อไปเรื่อยๆยิ่งปัจจุบันโซเชียลของเราครับค่อนข้างดีแล้วก็ทำได้ทั่วถึงเราก็ร่วมร่วมกลุ่มกันหรือก็จะทำกลุ่มกันขึ้นมาทำเป็นคอนเทนต์เล็กๆหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้มันสามารถให้สิ่งเหล่านี้ได้คงอยู่แล้วก็ให้คนได้ศึกษาค้นคว้าต่อไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ครับผม
อ่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถช่วยกันได้ครับ
ทุกครั้งเลยนะคุณผู้ชมที่เวลาเราได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เขามีความภาคภูมิใจหรือพยายามนำเสนอในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ว่าจะเป็นคนที่นั่งทอผ้าคนที่มานั่งทำอาหารการกินวิถีชีวิตอย่างคนตีมีดที่คุณผู้ชมได้เห็นกับภาพที่เราได้นำเสนอไปนะเราจะได้เห็นเลยว่าเขาถ่ายทอดความภูมิใจไม่ใช่แค่จากตัวเขาทั้งสองคนแต่เขาถ่ายทอดจากบรรพชนบรรพบุรุษจากเบื้องหลังอีกหลายยุคหลายสมัย
อือฮึ อือฮึใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
จนทำให้มาเกิดชิ้นงานแบบนี้นะคุณผู้ชมพวกเราเองในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ยร่วมกันสืบทอดร่วมกันสืบสานเพราะมันจะเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้คงอยู่แล้วก็ยังรักในอาชีพแบบนี้ต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆพี่รัฐ
อือฮึ ขอบคุณครับ
มาทอดของร้อนๆให้ผมทานขอบคุณนะครับคุณพ่อขอบคุณนะครับคุณแม่ด้านในนะครับน่ารักมากๆเลยวันนี้นะครับเต็มอิ่ม
อือฮึ เต็มอิ่มมาก
กับบ้านหาดเสี้ยวนะครับคุณผู้ชมที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อือฮึ สวัสดีครับ